My God so
น้ำหนามึง
บาดโท อีบัวพัน มึงนี่เก่งกล้าสามารถอันไหน ถึงล่วงล้ำเข้ามาพระตำหนักขององค์หญิงได้นี่ฮะ
กูกับเขามาแก้แค้นมึงจะเลยล่ะตักหลวงคำมี ที่ผ่านมา มึงบอกให้มาใหญ่ดีครอบครัวกับกูเลย มึงเห็นอย่างบ่เนี่ยฮะ เด็กน้อยตาดำๆที่มันถามหาพ่อมาสูจนกูสิบ่มีคำตอบสิให้มาแล้ว เป็นอย่างกูสิเข้ามาบ่ได้ฮะ
เป็นอย่างมึงสิเขามาบ่ได้บ่ เพราะมึงเป็นขี้ข้าจังไดล่ะฮะ มึงถึงว่าสามารถเข้ามาในนี่ได้ กูรู้นะ
มันขี่
ที่มึงเสนอตนเสนอตัวเข้ามาในวิในวัง ย้อนว่ามึง อยากเป็นเมียขององค์ชายจักรพรรดิจนโตสั้น แบบนี้ เขาเอิ่นว่าหยัง เขาเอิ่นว่าขั้นบ่
พี่หลวง
พ่อจ๋า กลับบ้านเฮาจะเนาะพ่อ
เห็นลูกมั้
กลับบ้าน
นี่ อีน้อยนี่คือกัน
ว้าย ลูกมึงได้น่ะ
ผู้ใดเป็นพ่อมึงฮะ กูบอกใครไม่ลูกหนักมึง
พี่หลวง
มึงมาทางไหนมึงใส่หัวจับตั้งแต่ไปไป
พี่หลวง
ลูกกู
พี่หลวง นี่มันลูกของเขาแล้วพี่หลวง
มันมาเป็นลูกกูไอ้ และมึงก็เป็นเมียกู
อ๋อ มันบ่แม่นลูกมึงมาติ กูบ่แม่นเมียมึงมาติฮะ ปาดติโท มึงคิดว่ากูพิศวาสมึงคักบ่ฮะ มึงคิดว่ากูฮักมึงคักบ่ฮะ ตอนนี้กูกับมีองค์ชายจักรพรรดิแล้ว ในเมื่อลูก มันบ่ได้เกิดจากความหัก กูก็บ่ต้องการมันอีกแล้วเว้ย
บัวพัน
อีแววตา นับจากนี้เป็นต้นไป มึงมาต้องมาเอิ้นกูว่าแม่
อีบัวพัน
กูบ่ต้องการมึงหรอเว้ย ในเมื่อพอแต่แท้มึงยังบอกเอามึงกูก็มาเอามึงแหละคือกัน
กูบอกคือกันเว้ย
พ่อจ๋า
กูเอาไปมึง
แม่จ๋า ถ้าพ่อกับแม่ ทิมแววตา แล้วแววตาสิไปอยู่ไสแล้วจ้า
มึงขาบลูกหมาของมึงออกไปจากเบี้ยจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
กูเป็นหมามึงก็เป็นหมากันเลยมึงหลวงเขาแม่
มึงอีหมา อีหมา
ว้าย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ว้ายว้ายองค์เหนือหัวเสด็จทุกคนนั่งลงเดี๋ยวนี้ทำความเคารพเดี๋ยวนี้แล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้ หลวงคำนี้บอก
ออกหรือหัวมา
ถวายบังคมไปค่ะยะพ่อยะแม่
ถวายบังคมไหมคะ
หลวงคำมี บัวผัน หยุดแสดงละครได้แล้ว วันนี้แก้ว พวกเจ้าทั้งสองคนมาท่านดูตัวตีว่า พวกเจ้านี่ ตกมาเฉลยอารมณ์ของหลวงขมีไปนานแล้ว และที่สำคัญ หลวงขมี โกหกหลอกลวงว่าบ่เคยมีลูกมีเมียแต่ที่จริงแล้ว เขาก็บัวผัน เป็นผัวเป็นเมียกันมีลูกนับกันแล้วก็ขึ้นได้หน่อยคนดี
พระองค์
หลวงขมี
พระองค์รู้เรื่องนี้เดี๋ยวจังไหนพะยะค่ะ
ที่สำคัญคิดการใหญ่คิดกบฏต่อบ้านต่อเมือง ที่รอบผมกระชนเล่า กับองค์เหสี มันเป็นความจริงหรือไม่ฮะ
หม่อมฉันบ่เคยเห็น บ่เคยคิดบ่เคยคิดเป็นเหตุแบบนี้พะยะค่ะ พระองค์ ผู้ใดมากล่าวความเท็จกับพระองค์พะยะค่ะ
หลวงขมีทหาร จับตัวสหายเขต สหายสมรู้ร่วมคิดของมันนี่ ออกมาเดี๋ยวนี้
เอามา
จับตัวลงให้ไว้ อาบาเขตได้สารภาพความจริงหมดทุกสิ่งทุกอย่างในวงเรา ในแผนการอันโซไลของเจ้า มีอย่างสิแก้ตัวบ่ฮะ
ขอเดชะพะยะค่ะพระองค์ หม่อมฉันหลวงขมีคนนี้ บ่มีอย่างสิแก่โตเราพะยะค่ะ หม่อมฉันเป็นหมาจนตอก บ่มีทางสิไปแล้ว หม่อมฉันขอสารภาพ หม่อมฉันคิดการใหญ่ อยากเป็นใหญ่เป็นโต อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ หูหนวกตาบอด ลืมลูกลืมเมีย และสุดท้าย หม่อมฉันหวังหลอกปวงประชนโอ้เหนือหัวกับพระมเหสีนั่นคือความจริงพะยะค่ะ
หลวงขมี เราเคยบอกเจ้าแล้วแม่นบอกว่า หากก็เจ้า เฮ็ดให้มันนี่แก้วลูกของเรานี่ เสียอกเสียใจแม้แต่ครั้งเดียว โทษของเจ้านั้น ก็คือประหารชีวิตทหาร จับตัวหลวงขมีไปยังบ้านประหารเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อไหมคะ เสด็จพ่อไหมคะ มณีแก้ว ในโปรดแต่ไหมคะเสด็จพ่อ ในโปรดไว้ชีวิตของพี่หลวง ได้บอกไหมคะ มันนี่แก้วเก่าแล้วไหมคะเสด็จพ่อ
มาดีแก้ว ขอโทษนะลูก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากพ่อ ถ้าหากพ่อบ่ตัดสินใจในมือนั้น ชีวิตของมณีแก้ว คงบ่ได้ตกไปอยู่ในคนซัวขนาดนี้ แต่พอสิให้มณีแก้ว อยู่กับคนซัวตลอดชีวิตคงสิเป็นไปบ่ได้ ตัดใจจากผู้ชายคนนี้ซะ
พี่หลวง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่หลวงอาจสิบ่เคยหูว่า มันนี่แก้วหักพี่หลวง แต่พี่หลวงหูบอมา องค์หญิงมณีแก้วคนนี้ละพี่หลวง ที่หักพี่หลวงสุดหัวใจ แล้วพี่หลวงล่ะพี่หลวง เคยหักมณีแก้วบ่เป็นอย่างพี่หลวงเห็นแบบนี้
องค์หญิงพะยะค่ะ หม่อมฉันมันเป็นแค่จันทาน บ่เหมาะสม ที่จะได้รับความหักจากองค์หญิงดอกพะยะค่ะ หม่อมฉันขอโทษ ที่เฮ็ดให้องค์หญิงเสียพระทัย หม่อมฉันลาก่อนพะยะค่ะองค์หญิง
รัตนวดี มณีจันทร์ เอามณีแก้ว ออกจากคนโซคนหน่อยเดี๋ยวนี้ จักรพรรดิ แล้วผู้หญิงคนนี้ หลอกลวงโกหกลูกมาตลอดทั้งชีวิต ยังสิหักเขาได้ต่อไปเนี่ยฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ ลูกบ่คิดเลยว่า หลวงคำมี กับบัวผัน สิไล่กาได้ถึงขนาดนี้
เสด็จพี่ก็บอกจังสิไปค่ะ
ผู้หญิงแพทย์สยา
เสด็จพี่
คำเบาที่หวานซึ้ง รอยยิ้มที่แสนหวานของเธอ มันแฝงไปด้วยความม่านยาสาไถ
เสด็จพี่
แฝงโดยมีด ที่กรีดลงกลางหัวใจของเรา
เสด็จพี่ไปค่ะ หม่อมฉันขอโทษนะไปค่ะ แต่หม่อมฉันตัวเสด็จพี่ว่าบ่เคยมีครอบครัว แต่ว่าหม่อมฉันบ่เคยตัวว่าหักเสด็จพี่เลยนะเพคะ
หุบปากเธอเดี๋ยวนี้บัวผัน ตอนนี้ หัวใจของเรามันได้แตกสลายไปหมดแล้ว
หม่อมฉันขอโอกาสได้ไหมคะเสด็จพี่ หม่อมฉันหักเสด็จพี่อีหลีนะเพคะ
ไป เก็บสิ่งเก็บของของเธอ ออกจากบ้านจากเมืองเราไป ก่อนที่เราสิโมโหไปมากกว่านี้ไป
เอาล่ะ เบิดเวลาของพวกเจ้าทั้งสองคนแล้ว เบิดเวลาแสดงละคร ไปทหาร จับอมาตย์เคกับหลวงคำมีไปอาราธประหารเดี๋ยวนี้
องค์เนื้อหัวไปค่ะ
แววตาขอละเพคะ อย่าประหารชีวิต พ่อของแววตาเลยนะเพคะ
เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันรู้สึกสงสารเด็กหน่อยคนนี้เสียเหลือเกินเพคะเสด็จพี่
น่าสมเพช น่าสมเพชเวทนาเหลือเกิน เกิดมาบ่เคยได้รับการเลี้ยวแล จากคนที่คือว่าพอ แต่มื้อนี้ เจ้ากลับมาร้องขอชีวิตเขา เอาล่ะ ถึงจังใดเราก็บ่ให้อภัย ไป เราเสียโอกาสครั้งสุดท้าย ไปสั่งเสียกันซะ
เพคะ พ่อจ๋า พ่อของแววตา พ่อคิดฮอดแววตาบ่ พ่อหันมา ให้แววตา ได้กอดพ่อ จักเทื่อได้บ่พ่อ
แววตา แววตาลูกพ่อ พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อเป็นพ่อที่ดีให้เจ้าบ่ได้ พ่อขอโทษ ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาก พ่อบ่เคยให้ความอบอุ่นกับลูกคนนี้ มื้อนี้พ่อคิดได้ มันก็สายเกินไปแล้วลูกหลาน องค์เหนือหัวพระมเหสีพะยะค่ะ หม่อมฉันขอฝากชีวิตเด็กน้อยคนนี้ ให้องค์เหนือหัวกับพระมเหสี ซอยดูแล ซอยอุปถัมภ์ค้ำชูอีจักผู้หนึ่ง ได้บ่พะยะค่ะ
เอาล่ะ แล้วเสียแก่คนงามความดีของเจ้าได้เคยสร้างต่อบ้านต่อเมือง แล้วสิรับอุปถัมภ์ได้หน่อยคนนี้ ไว้ในเวียงในวัง ส่วนเจ้า โทษประหารยิ่งใหญ่ ไป หมดเวลาของพวกเจ้าทั้งสองคนแล้ว
แววตาถามพ่อ ถามพ่อมาอยู่น้ำแววตา
อีหลาบ่ต้องถามพ่อเด้อลูก พ่อคงสิบ่มีโอกาสวาสนา ได้เห็นแววตาอันน้อยๆของอีหลาอีกต่อไปแล้ว พอลาก่อนนะลูก
ไป
อย่าเอาพ่อหนูไป
พี่หลวง
ย่าพ่อย่าแม่เพคะ
มีเรื่องใดอีกฮะ
หม่อมฉันกับพี่เรื่องเสียกราบทูลขอกับย่าพ่อย่าแม่เช่นกันเพคะ
ขอเรื่องใดอีก
เดี๋ยวนี้มันแจ้งแล้วพาพวกฉันเตยล่าต่อเพคะย่าพ่อ
มาสั่งมา
ย่าพ่อหัวจักพ่อว่ามื้อนี้เดินทาง400กว่ากิโลเพคะ
เอาถ่ายแจ็คสันก็ขอเสียงสวดๆจากบาทนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณพี่น้องทางบ้านพร้อมเด้อบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรด้วยดีตลอดมานะครับขอบคุณคณะกรรมการท่านเจ้าภาพที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหกได้มาทำการแสดงในบุญบานเฮ้านะครับฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากผลงานการแสดงของเสียงวิหกปีที่4ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวฮองฮี่พี่น้องยังตลาดกาฬสินธุ์ของเฮาจักอีกคณะหนึ่งแน่กันแล้วกันมีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นหาลูกหลานมาซอยกันซอยงานเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาช่วงนี้นะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาซีเตยล่าเงาๆส่งท้ายพี่น้องจนฮอดเวลาสมมาภาควรยังสิจากพี่น้องเดินทางไปทำการแสดงที่ปราจีนบุรีมือนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามาเตยมามวนน้ำกันเอาซาแก้วบ่เอาซาแก้วบ่แม่นปะอยู่ใกล้ๆกันหั่นละ
ค่ะวัดศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ลูกหลานจะใช้เวลาเดินทางจักสหอดย่ำใดค่ะพี่น้อง400กว่ากิโลพองปีนเขาจังขอความเห็นอกเห็นใจจากคุณแม่จากพี่ๆน้องๆชาวย่างตลาดเนี่ยเด้อค่ะมีการมีงานเถนาเธอรุ่นก็อย่าลืมเอินใส่เอินหาลูกหลานหมอลำเสียงพี่หกนกพงศกรเอามาที่นี่มาเต้ยมวนๆค่ะ
ครับ
เริ่มต้นกันด้วยพระเอกหนุ่มผู้น่ากอดพี่ออสบุญชลิน
ลายเห็นลำชีไหลลอง อายมายืนคอยมองมายืนจ้องอยู่ริมทาง มาสิต้นสาวนา ถือเขาป่านอกไว้ มายืนให้อยู่ฝั่งชี อายคนจนผู้นี้อยากมีส่วนน้อยเอาอย่าง หากเขาบอกขึ้นมา เช็ดน้ำตา สาเด้อ น้อง ขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องบ้านหัวงัวเด้อนะครับ พี่น้องหลายๆหม่องหลายบอนที่มาเป็นกำลังใจในคำคืนนี้จนตลอดฮอดแจงน้ำกันนะครับ